คนที่จะไปซื้อกลับ ในห้างนะครับต้องเป็นไรเดอร์ผ่านการเรียกแบบ Delivery เท่านั้น หมายความว่าสมมุติว่าผมเดินไปห้างสรรพสินค้าเพื่อไปซื้อเครื่องอุปโภคที่ซูเปอร์มาร์เก็ตด้านล่าง แล้วผมอยากจะไปสั่งร้านอาหารที่อยู่ใกล้ๆกันในห้าง เพื่อสั่งกลับมากินที่บ้าน ผมสั่งไม่ได้ฮะ ผมต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็กดผ่านแอปพลิเคชัน ไม่ว่าจะเป็น Food Panda Line Man Grab Gojek อะไรกัน Robinhood เนี่ยฮะคือแอปสั่งอาหารต่างๆเนี่ย เพื่อให้ไรเดอร์เนี่ย ขี่มอเตอร์ไซค์ต๊อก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 มา จอดแล้วก็เดินเข้าไปในร้านแล้วก็สั่งอาหารตามที่เรากด ให้กับเราแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งที่บ้านเราหรือที่คอนโดเรา คุณผู้ชมฮะ คำถามก็คือคนก็งงว่าอ้าวแล้วถ้าสมมุติ ว่าผมเนี่ยผมไปอยู่ตรงนั้นแล้วผมไปซื้อสบู่ผมไปซื้อสบู่ยาสีฟัน ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตด้านล่างของห้างอ่ะแล้วผมก็หิวข้าวเย็นน่ะผมอยากสั่งก๋วยเตี๋ยวที่อยู่ในห้างที่อยู่ติดกันน่ะ ผมสั่งไม่ได้ฮะ ผมต้องกดให้ไรเดอร์สั่งให้ผมอ่ะ แล้วก็เอาไปส่งให้ผมที่บ้านอ่ะ ผมทำแบบนี้ได้ไหมฮะผมเห็นไรเดอร์ที่เขาอยู่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวในห้าง ที่เป็นออเดอร์คนอื่นแล้วผมบอกว่าพี่ฝากสั่งให้ผมด้วยออเดอร์หนึ่งแล้วก็ให้พี่เขาถือมาให้ผมอย่างนี้ได้ไหมฮะ <laughs> คือประเด็นนี้วันนี้คนวิจารณ์กันเยอะมากฮะว่ามันเป็นคำสั่งที่ ไม่ค่อย make sense นะครับ มันเป็นคำสั่งที่ ในทางปฏิบัติเนี่ยมันดูแปลกๆเอาใช้คำนี้แล้วกัน มาดูแปลกๆมันก็เลยเกิดคำถามหลายคนก็แชร์กันกระหน่ำก็มีการแสดงความเห็นกันเยอะคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรก็แสดงความเห็นกันมาได้นะครับแต่ว่าที่แน่ๆก็คือถึง 2 ทุ่มอย่างตอนนี้ผมไม่สามารถสั่งอะไรมารับประทานได้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารห้างสรรพสินค้าหรือว่าร้านสะดวกซื้อนะครับทุกอย่างปิด 2 ทุ่มในพื้นที่สีแดงเข้มนะครับนอกจากนั้นครับร้านเสริมสวยร้านนวดสถานเสริมความงามสถานที่เล่นกีฬาสนามกีฬาอาคารเรียนสถานศึกษาทุกระดับสถาบันกวดวิชา ปิดหมดครับ ยังเปิดไม่ได้เลยนะครับขนส่งสาธารณะก็ปิด 3 ทุ่มถึงตี 4งดเดินทางข้ามจังหวัดนะครับถ้าคุณจะเดินทางคุณก็ต้องมีจดหมายมีอะไรก็ว่าไปเป็นข้อกฎหมายเดิมนะครับแล้วก็แน่นอนครับจุดตรวจด่านสกัดด่านตรวจจะมีมากขึ้นนะครับ อันนี้เป็นกรณีของพื้นที่สีแดงเข้มส่วนพื้นที่ที่รองลงมาก็ตามประกาศเลยครับเดี๋ยวจะงงนะครับเอาเป็นว่าผมเน้นไปที่สีแดงเข้มแล้วกันนะครับควบคุมสูงสุดและเข้มงวดตามหน้าจอนะครับ คุณผู้ชมครับนอกจากนั้นครับทางคุณหมอเบิร์ตนะครับได้ออกมาแถลงเน้นย้ำนะครับว่าทั้งหมดที่ผมพูดไปเนี่ย มีผลบังคับใช้คือ3สิงหาคม3สิงหาคมนะครับก็คือหลังเที่ยงคืนวันนี้เป็นต้นไป นะครับคำถามต่อมาก็คือเมื่อวานนี้คนสับสนมากครับไม่ใช่แค่คนสับสนสื่อเองก็สับสนเพราะว่า เมสเสจแรกที่ออกมาจากศบคเนี่ยก็คือว่า ถึง31สิงหา แต่ตอนที่คุณหมอแถลงเนี่ยคุณหมอบอกว่าถึง 14นะครับขออภัยถึง14วันน่ะก็คือประมาณถึงวันที่18สิงหาก็จะประเมินกันอีกรอบหนึ่งว่าเราจะขยายไปถึง31หรือเปล่าคุณหมอบอกว่าอาจจะขยายไปถึง31คนก็แก้กันใหญ่ฮะสื่อก็แก้กันใหญ่โอ้โหอะไรที่ลงไปแล้วเนี่ยก็ลบกันใหญ่เลยพูดง่ายๆนะครับว่าอ้าวไหนตอนแรกบอก31เมสเสจที่ออกมาสื่อข้อมูลที่ได้รับมาก็บอก31แต่ตอนที่ประกาศเนี่ยคุณหมอบอก14วัน โอเคทุกสื่อก็บอก14วันพอกลางดึกเมื่อคืนครับอ้าวไปเปิดราชกิจจาดู ในราชกิจจาเขียนว่าถึง31สิงหาคมครับ คนก็งงเอาตกลง14วันหรือว่าถึง31สิงหากันแน่นะครับเอาเป็นว่าอธิบายให้เข้าใจง่ายๆแบบนี้แล้วกันว่าศบคเขาจะประเมินทุก14วัน แต่ถ้าตามราชกิจจาประกาศคือมีผลถึง31สิงหาคม โอเคไหมฮะ เดี๋ยวกลางเดือนช่วงประมาณวันที่ 17-18 สิงหาคมที่ผ่านมา14วันนับจากวันที่3สิงหาคม จะประเมินกันก่อนว่าโอเคตัวเลขเป็นยังไงการล็อกดาวน์มันได้ผลมากน้อยขนาดไหนการเคอร์ฟิวมันได้ผลไหมตัวเลขผู้ติดเชื้อลดหรือเปล่าตัวเลขคนที่หายป่วยกลับบ้านลดไหมเพิ่มไหมนะครับก็เดี๋ยวจะประเมินกันทุกๆ14วันแบบนี้ ถ้าผ่านไป14วันกลางเดือนสิงหาคมสถานการณ์ดีขึ้นก็อาจจะมีการผ่อนคลายมาตรการบางอย่างได้